ในคำถามต่อมาครับพี่น้องถามว่าละหมาดวันศุกร์ มีคนไม่ถึง40คนละหมาดได้หรือเปล่า
ละหมาดวันศุกร์
ครับ
ไม่ถึง40
ไม่ถึง40คน
ก็นับให้มันไหลเที่ยวสิ
นับหลายเที่ยวเดี๋ยวก็ถึงเองนะ
ก็ถึงเองอ่ะนับไปนับมานับไปนับมาถึงเมื่อกี้ตอนต้นอ่ะถามเรื่องแมวใช่ไหม
ครับ
ถามเรื่องแมวนี่เนี่ยถ้า แหมเสียดายเดี๋ยวก็หาช่องแล้วหาช่องแล้วถ้าอย่างนั้นล่ะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ
ครับ
เอาที่อย่างนี้จะละหมาด ให้ครบ40ทำไมไม่หาช่องทำให้ได้40ให้ได้ล่ะ
อืม ก็
เรื่องศาสนาอย่ามาเล่นเลินเล่อเลยเถิดกับศาสนา
ครับ ครับ
ในตัวบทหลักฐานทางศาสนาไม่ได้ระบุจำนวนไว้ว่าคนที่จะละหมาดวันศุกร์เนี่ยต้องกี่คนเป๊ะๆเพราะงั้นพอศาสนาไม่ได้ระบุจำนวนไว้ตายตัวถ้าเราไปดูในระดับนักฟิกห์บรรดามัซฮับต่างๆ
อืม ครับ ครับ
เขาก็จะ อ้างอิงจำนวนคนที่แตกต่างกันออกไป
อืม
บางคนก็ว่า3บางคนก็ว่า11บางคนก็ต้องว่า 40ก็แล้วแต่แล้วถามว่าอันไหนมันถูกล่ะ
ครับ ครับ
ก็ทั้งหมดนี่แหละคือมุมมองคือทัศนะของนักฟิก
อื มครับ
แต่ถ้าเราไปดูในข้อเท็จจริงถ้าอ้างอิงอยู่กับตัวบทหลักฐาน ในซูเราะห์อันจุมอะห์เนี่ยที่เป็นเหตุอัลลอฮ์ลงประทาน ซูเราะห์นี้มาเนี่ย ก็อันเนื่องมาจากในขณะที่นบีกำลังคุตบะห์วันศุกร์อยู่เนี่ยมีกองคาราวานมาใช่ไหม
ครับ อืม
พอมีกองคาราวานมานานมาจากแดนไกลอ่ะ
มาขายสินค้า อืม
บรรดาซอฮาบะห์เองก็กรูกันไปจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เหลือซอฮาบะห์ที่นั่งฟังนบีคุตบะห์อยู่เนี่ย
อืม
ที่ตามรายงานว่าเหลือ11คน
ครับ
12คนเท่านั้นแหละ
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลง ซูเราะห์อันจุมอะห์มาเนี่ยนะที่เราอ่านเนี่ย
อืม ครับ
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
ยาอัยฮัลล
วะอิซาเราะเอาติจาเราะตันเอาละฮวะนิฟัดดูอิลัยฮาวะตะรกูกะกออิมา
ครับ
ว่า อะไรนะปล่อยให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนคุตบะห์แต่เพียงเดียวดายนะ
อืม
วะตะรกูกะกออิมากุลกล่าวเถิดมุฮัมมัด
ครับ
มาอินดัลลอฮิค็อยรุมินัลละฮวิวะมินัตติจาเราะห์วะฮุวะค็อยรุรรอซิกีน
อืม
ที่อัลลอฮ์บอกว่าณที่อัลลอฮ์เนี่ยมันมีสิ่งที่ดีกว่า
ครับ
นะไอ
ดีกว่าการที่จะไปค้าขายไป
ไป ค้าขายการอะไรแต่อะไรเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ทรงประทานริซกีเป็นผู้มอบริซกีให้เพราะงั้นบรรดานักวิชาการก็เอาเหตุการณ์ครั้งนี้เป็น
อืม อืม
ตัวกำหนดว่า จะละหมาดวันศุกร์เนี่ยต้องมีอย่างน้อย
11
11คนก็เพราะในเหตุการณ์ครั้งนี้มีซอฮาบะห์นั่งฟังนบีอยู่ 11คน
ครับ อื ม
แต่ในขณะที่นักวิชาการบางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องถึง11ก็ซอ
ครับ
เพราะทำเป็นญะมาอะห์
อืม
และอะไรคือญะมาอะห์ก็นบีบอกฟาวกออิสนานิญะมาอะตุน
ครับ
มากกว่า2คนขึ้นไปนั่นแหละคือญะมาอะห์เพราะงั้นถ้าอยู่กัน3คนเนี่ย
อืม
เอาให้คนหนึ่งคนใดเป็นคุตบะห์แล้วเป็นอิหม่ามนำละหมาดแล้วสองคนเป็นมะมุมอ่ะบางคนก็ถือว่าซอฮ์แล้ว
ครับ อืม
ก็ทำเป็นญะมาอะห์แล้ว
ครับแต่ว่าไม่ใช่วันดีคืนดีแล้วนึกมาทำกันสามคนนะอาจารย์
คืออ้าวเขามีญะมาอะห์กันตรงไหนอ่ะ
ครับ
ก็ไปร่วมญะมาอะห์กับเขาตรงนั้นเพราะถ้าเอาแค่จำนวนเดี๋ยวก็บ้านใครบ้านมันแหละตอนนี้เพราะแต่ละบ้านก็มีเกิน3คนแล้ว
อืม อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ้าวอาจารย์รอชิดีนตอนนี้3คนยังในครอบครัว
อ่า สามคนแล้ว
3คนแล้ว
อืม
ก็ อาจารย์รอชิดีน1เมีย2
<laughs> เมียหนึ่ง
เมีย1ลูกอีก1
ฮะ ครับ
<laughs> นึกว่าเมีย2 ก็
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
ฮะ แต่ลูกยังเล็กอยู่
ลูกยังเล็กอยู่
ลูกยังเล็กนี่ยังไม่ซอวันศุกร์
อืม
เพราะงั้นหา
ต้อง
อีกหนึ่ง
ต้องหาภรรยาเพิ่มอีกหนึ่ง
แต่ว่า ผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นฟัดดูละหมาดวันศุกร์นี่นะ
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวพี่น้องเข้าใจผิดว่าเอ้ยมุสลิมะต้องละหมาดวันศุกร์จำเป็นหรือเปล่าอะไรยังไง
ใช่เพราะว่าในบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยมีพ่อบ้านมีลูกชายมีอะไรต่ออะไรก็รวมตัวกันเอาเกิน3คนแล้วแต่นี้วันศุกร์บ้านใครบ้านมันไม่ใช่นะ
ครับ อืม
ไม่ใช่แต่ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นเขาจัดให้เป็น แหล่งรวมไม่ว่าจะเป็นบะแลไม่ว่าจะเป็นมัสยิดไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นสถาบันองค์กร
ครับ ครับ
ที่เขาจัดให้มีญะมาอะห์ ละหมาดวันศุกร์นะเอาไปรวมกับเขา
อืม นี่มันมีประเด็นตรงนี้อาจารย์บางทีเนี่ยพี่น้องไม่เข้าใจคิดว่าเอ้ยละหมาดวันศุกร์เนี่ยอาจารย์พูดถึงบะแลละหมาดวันศุกร์ไม่ได้ที่บะแลต้องละหมาดที่มัสยิด เพราะว่าเขาไม่ได้ไปจดทะเบียนไม่ได้ไปขึ้นทะเบียน ในสมัยนบีเวลานบีละหมาดนบีละหมาดที่มัสยิดไม่ได้ละหมาดที่มาแลที่บะแล
อ๋อเหรอ คำว่ามัสยิดเนี่ย
เออ
มันซอเป็นมัสยิดตรงไหนอ่ะ ซอเป็นมัสยิดตรงทำให้ถูกตามหลักการของศาสนา
ครับ
มันไม่ได้ซอตรงที่ต้องให้กาเฟรรับรองเป็นมัสยิดถึงจะเป็นมัสยิด
อืม
ถึงจะเอะติกาฟซอถึงจะละหมาดวันศุกร์ซอไม่ใช่
ครับ
มันซอ ตามข้อบัญญัติของศาสนาถึงแม้ว่ากาเฟรจะไม่ได้รับรองทะเบียน
อืม ครับ
รับรองไม่รับรองนั่นไม่เกี่ยวเลยนั่นเป็นเรื่องของการบริหาร
อืม
อะไรล่ะ
แล้ว
จัดการในเรื่องของทางการเขาแต่นี้เรื่องศาสนาเราเอาศาสนามาวาง
ครับ อืม
ถ้าเขาเนี่ยทำเป็นมัสยิด
ครับ มันก็ถือเป็นมัสยิด
นะอยู่ในขอบข่ายของศาสนาก็ซอเป็นมัสยิดแต่ว่าต้องระวังบางมัสยิดมันไม่ใช่มัสยิด
อืม ครับยังไงครับมัสยิดไม่ใช่มัสยิดเนี่ย
<laughs> ก็ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีพวกมุนาฟิกีน
อัลลอฮุสลาม ครับ
สร้างมัสยิดขึ้นมาตรงฝั่งตรงข้ามกับมัสยิดกูบา
อืม
เสร็จแล้วก็เชิญนบีไปละหมาดที่มัสยิดของพวกเราหน่อย
อืมคือพยายามที่จะโน้มน้าวไป
สร้างมัสยิดขึ้นมาเพราะว่า มัสยิดเนี่ยอินนามาซาอิดะลิลลาฮิมัสยิดต่างๆมัสยิดทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เป้าหมายก็คือเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
นะเพราะงั้นอัลลอฮฺก็บอกฟะลาตะดะอูมะอัลลอฮิอะฮะดาอย่าได้วิงวอนขอต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
อย่าให้มัสยิดเป็นแหล่งรวมของการทำชิริกอย่าให้มัสยิดเป็นแหล่งรวมของการทำอุตริกรรม
อืม ครับ
บิดอะห์ในศาสนาอย่าให้ มัสยิด เป็นศูนย์รวมในการที่จะทำลายมุสลิมและอิสลาม
อืม ครับ
ใช้มัสยิดให้เป็นไปตามเป้าหมายแต่นี่พวกมุนาฟิกีนสร้างมัสยิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายของมัสยิดตามที่อัลลอฮ์กำหนด
อืม
มาเชิญนบีให้ไปละหมาดที่มัสยิดของเขาเนี่ยทำไมอ่ะเป้าหมายก็คือต้องการที่จะลอบฆ่านบี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงอัลกุรอานมาเนี่ยบอกแก่นบี
อืม ครับ ครับ
ในซูเราะห์อัตเตาบะห์
ครับ
อัลลอฮ์บอกวัลลซีนัตตะคซูมัสยิดันดิรารัน
อืม
บรรดาผู้ซึ่งที่สร้างมัสยิดขึ้นมาเนี่ยนะอัลลอฮ์ตั้งชื่อให้ด้วย
ครับ
คือบรรดามัสยิดต่างๆเนี่ยต่างก็มีชื่อเอามัสยิดอะไรมัสยิดอะไรมัสยิดอะไรใช่ไหม
ครับ
แต่มัสยิดหลังนี้อัลลอฮ์ตั้งชื่อให้ด้วยเป็นมัสยิดเดรอรัน
เดี๋ยวรอ ครับ
บิรอรันแปลว่าเป็นภัยเป็นอันตราย
อืม
มัสยิดันเดรอรันวะตัฟรีกันบัยนัลมุมินีน
อืม
แล้วก็เป็น ซ่องแหล่งซ่องสุมสลายกำลังของบรรดามุสลิม
อืม
อัลลอฮ์ก็สั่งกับนบีวะลาตะกุมฟีฮิอะบะดันเจ้าอย่าได้ไปยืนละหมาดในมัสยิดหลังนั้นเป็นอันขาด
ครับ
เนี่ยเพราะงั้นพออัลลอฮ์ลงวะฮีให้นบีรู้เรื่องนบีก็สั่งทุบทิ้ง
อืม
เพราะงั้น <laughs> เราดูสิมัสยิดบ้านเราเนี่ยเป็นแหล่งซ่องสุม
ครับ
ที่ใช้นอกวัตถุประสงค์หรือเปล่า
แม้ ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ย หลายมัสยิดนะ ผมว่าเนี่ยมีทั้งการทำอะไรต่ออะไรกราบไหว้หรือเคารพ
ถึงแม้ว่าจะมีทะเบียนเนี่ยแต่ถ้าเป้าหมายไม่ได้เป็นไปตามมัสยิดตามที่ศาสนากำหนดนั่น
ครับ เอาแล้วอย่างนี้เรา
น่าจะโดนทุบทิ้งอ่ะนะ
อย่างนี้เราไปละหมาดในมัสยิดที่ทำพิธีกรรมที่นอกลู่นอกทางรูปแบบของท่านนบีเนี่ยเราไปละหมาดซ้อมไหม
อัลลอฮ์เราก็ไปละหมาดที่มัสยิดที่เขายืนหยัดทำให้มันถูกต้องสิ
อืม
จะไกลไปอีกสักนิดนึง
ครับ
ละหมาดแล้วมันก็สบายใจแล้วมันก็ซอ
อืม
มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ต้องไปยืนหลังคนที่ทำชิริก
อืม แม่บางทีมันก็
เพราะงั้นแต่ถ้ามัสยิดเนี่ยใช้ตามวัตถุประสงค์เป้าหมายตามที่ศาสนากำหนดแม้ว่าจะไม่มีทะเบียนก็ซอเป็นมัสยิด
ครับ
อิอติกาฟก็ซอละหมาดวันศุกร์ก็ซอ
ครับ
ทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้รับภาคผลเข้าไปก็มีสุนัตให้ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดไม่ได้หมายความว่ามัสยิดมีทะเบียนแล้วก็เข้าไปตะฮิยะตุลมัสยิดมัสยิดไม่มีทะเบียนเข้าไปไม่ต้องตะฮิยะตุลมัสยิดไม่ใช่ไม่ใช่
อืม ครับ
คือเอาข้อกำหนดของศาสนามาวางไม่ได้เอากฎหมายมาเป็นตัวชี้วัด
อืม